นางสาวแพทองธารตอบชัดเผย ทักษิณกำลังประสานกลับไทยขอดูเหตุการณ์บ้านเมืองก่อนไม่หวั่นประยุทธ์ยังรักษาการวันที่ 7 มิถุนายน 66 ผู้สื่อข่าวถามเรื่องการเดินทางกลับมายังประเทศไทยของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมีการประสานทางการไทยหรือมีกระบวนการอย่างไรนางสาวแพทองธารในฐานะลูกสาวคนสุดท้องตอบว่าตอนนี้ยังไม่มีการประสานอะไรที่อิงทราบนะคะแต่คิดว่าในการ plan การกลับมาของคุณพ่อเนี่ยก็น่าจะค่อยๆคืบหน้าไปเพราะว่าก็อีกไม่นานแล้วที่ท่านกำหนดจะกลับมาแน่นอนค่ะกลับมาเข้ากระบวนการยุติธรรมตามปกติเมื่อถามต่อว่าต้องมีการประสานล่วงหน้าหรือไม่เนื่องจากเป็นระบบราชการคงต้องมีนะคะแต่ว่ายังไม่ได้อัปเดตกันว่าประสานอะไรไปแล้วบ้างคุณพ่อน่าจะจัดการอยู่ค่ะเดี๋ยวคราวหน้าจะถามมาให้นะขณะที่คำถามว่ากระบวนการทั้งหมดนายทักษิณจะเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมดหรือมีครอบครัวช่วยดำเนินการนางสาวแพทองธารระบุว่าในส่วนของครอบครัวคงเตรียมความพร้อมไว้ให้ในเรื่องความสะดวกสบายการต้อนรับมีคิดไว้หลายแบบเพราะไม่รู้ว่าต้องเจออะไรบ้างพยายามคิดด้านบวกไว้ส่วนเรื่องรักษาความปลอดภัยก็เตรียมไว้คร่าวๆรอบิดาให้สัญญาณมาก่อนว่าจะให้เตรียมอะไรบ้างแต่ไม่ได้มีหลักการอะไรหรือการเตรียมอะไรที่เป็นทางการยืนยันว่ายังไม่ทราบกระบวนการที่นายทักษิณเตรียมอะไรไว้บ้างโดยกำหนดการคิดว่ายังคงเป็นไปตามเดิมคือช่วงเดือนกรกฎาคม 2566 โดยต้องดูเหตุการณ์ประกอบด้วยไม่ว่าจะการเมืองหรือสถานการณ์ต่างๆซึ่งล่าสุดที่คุยบิดายังบอกว่าเป็นช่วงกรกฎาคมการที่คุณพ่อกลับมาอาจจะต้องเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นต้องดูว่าถ้ากลับมาได้แล้วทุกอย่างโอเคอิงว่าคุณพ่อก็ต้องดูสถานการณ์ประกอบด้วยนะคะว่ากลับมาแล้วตรงนั้นเวลาเหมาะสมไหมในเหตุการณ์ต่างๆอัญประกาศคู่ส่วนสถานการณ์การเมืองจะเป็นปัจจัยหลักหรือไม่ในการตัดสินใจคนพ่อก็ต้องดูเรื่องนี้ประกอบด้วยอยากให้กลับมาแล้วเป็นเรื่องดีๆไม่อยากให้กลับมาแล้วกำลังมีความวุ่นวายอยู่หรือเปล่าต้องดูให้เหมาะสมไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่ทำให้กลับหรือไม่กลับดูเวลาที่เหมาะสมกรณีที่ในเดือนกรกฎาคมหากยังจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการจะส่งผลกระทบต่อไทม์ไลน์การเดินทางกลับของนายทักษิณหรือไม่นางสาวแพทองธารตอบว่าเรื่องนี้ไม่น่ามีผลบิดาเคยพูดว่าไม่ได้เป็นผลอะไรในการที่รัฐบาลไหนจะเป็นรัฐบาลอยู่ก็จะกลับมาเข้ากระบวนการยุติธรรมอยู่ดีส่วนเหตุผลที่จะกลับมาในเดือนกรกฎาคมนั้นไม่แน่ใจแต่คิดว่าเพราะบิดาชอบเดือนนี้อยู่แล้วเพราะเป็นเดือนเกิดด้วยสมัยก่อนเวลามีการเปิดงานที่สำคัญจะยึดวันเกิดคนในครอบครัวเป็นหลัก